สวัสดีครับ พบกับผมเดิมนะครับซีนอนอาร์ตวันนี้ซีนอนอาร์ตจะพามาชมวิดีโอรีวิวนะครับ นี่ครับเทพตัวล่าสุดจาก Sony นะครับ กับ Sony Xperia Z ซี พี ยู Quad Core ตัวแรกของ Sony เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู ของ Qualcomm Snapdragon เอส สี่ Pro นะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรม สอง กิก กล้อง สิบสามล้านพิกเซล แต่วันนี้เรามาดูถึงการใช้งานทั่วไปนะครับ ว่า Quad Core เทพตัวนี้ของ Sony นั้นทำงานเป็นอย่างไรทำได้ดีแค่ไหนนะครับ จอ Bravia มันจะชัดยังไงดูหนังเป็นอย่างไร วันนี้เห็นกันเลยจะๆนะครับ ชมกันเลยครับ อ่ะเรามาดูการทำงานนะครับของ Sony Xperia Z นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ก็ปลดล็อก ปุ่ม power นะฮะ กดตึ๊บ เลื่อนลงนะครับ หรือเลื่อนขึ้นได้หมดนะครับ มีเทคนิคลูกเล่น ยู ไอ ที่สวยงาม นอกจากนั้นนะครับ เราสามารถ แตะที่รูปกล้องเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อเปิดกล้องถ่ายรูป หรือแตะทางขวา เอ่อ แตะที่รูป ตัวโน้ตนะครับ เลื่อนไปทางขวาเพื่อเปิดตัวเล่นเพลง การทำงานโดยรวมนะครับของเอ่อมือถือ Sony Xperia Z Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิก การตอบสนองเร็ว ดี จอ Bravia Engine นะครับ สวยงาม ตัวเครื่อง บาง จับถนัดมือผมชอบมากๆ โดยเฉพาะปุ่มนะครับ ปุ่ม สาม ปุ่มหรือสามทหารเสือตรงนี้นะครับ จะอยู่บนหน้าจอ ไม่ได้อยู่บนตัวเครื่อง ดังนั้นการถือการจับ มันจะไม่มีอารมณ์แบบว่าหงุดหงิดที่ผมเจอประจำก็คือ มือไปโดนปุ่มกลับ แต่ Sony Xperia Z เมื่อเอาปุ่มไปวางบนหน้าจอแน่นอนมันกินที่ของหน้าจอไปส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเวลาถือแล้วมันอารมณ์ไม่เสีย ก็ เรามาลองดูว่าจะใช้งานอะไรได้บ้าง แน่นอนนะครับ Bravia Engine หน้าจอสุดเทพ Full เอช ดี ก็ต้องลองกันที่ การดูหนังกันก่อนเลยนะครับ ก็ เขามีหนังมาให้ แล้วก็มีหนังที่ผมโหลดมา อันนี้ก็เป็นหนังแบบ Full เอช ดี เช่นกัน ที่ผมโหลดจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ เรามาลองดู ลำโพงของ Xperia Z จะอยู่ที่ตรงนี้ที่เดียวเท่านั้น ถ้าจับแบบนี้ท่านจะดูหนังแล้วไม่ได้ยินเสียง ต้องใส่หูฟังเท่านั้นนะครับ ต้องถืออย่างนี้ จุดดีที่ผมบอกแล้วไงครับว่าปุ่มในเมื่อมันอยู่บนหน้าจอนะครับ เวลาถือดูหนังก็จะไม่มีการอารมณ์เสียเด็ดขาด ดู การแสดงผลบนหน้าจอหลายๆมุมดูนะครับ เป็นจอที่แบ่งปันชาวบ้านได้ดีมากๆ คือจะนั่งเอียงจากเราแค่ไหนก็เห็นชัดตลอดเวลา สีสันของเอ่อภาพที่แสดงออกมาทำได้ดี อ่ะ Girls' Generation ก็จบแล้วนะครับ เรามาลองดู วิดีโออื่นกันบ้าง จะมีวิดีโอที่ทาง Sony เขาใส่มาให้เลย ซึ่ง เป็นเรื่องปกติธรรมเนียมนะครับ จะต้องใส่มาแล้วก็วิดีโอจะต้องโหมดเต็ม
This right here is Battle of the Year.
นะครับให้รองรับหน้าจอของเขาอย่างเต็มที่
Now, an American team hasn't won in the last fifteen years.
แล้วก็ดูกัน ว่า วิดีโอโหมด เต็มหรือวิดีโอสวยๆแบบ
I want you to Coach Mark.
เอชดี น่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
You train twelve hours a day every day. Do this right, nothing in your life will ever be the same. Choice is yours. Because right now, in Korea, Japan, France, Russia, all over the world, guys are training twenty-four seven because they want to win the battle of the year. Do you? Next year.
We've got France, we've got Germany, we've got
Italia, Japón, Israel.
Russia, U S of A, Brazilians, and of course the favourites, the Koreans.
It all comes down
เห็นไหมครับ ผมเข้ามาใกล้ มากๆนะครับ
to one thing.
ยัง ชัดแจ๋วเลยนะครับหน้าจอคมมากๆ
How's it feel to be a team?
ตอนนี้ต้องบอกว่าถือตัว
Olympics of our sport, gentlemen.
Sony Xperia Z ห่างจากเครื่องถ่ายวิดีโอประมาณ หนึ่ง นิ้วเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องผมดีหรือว่าจอมันดีกว่ากันนะฮะขำๆ โอเค ดูหนังไปแล้วนะแน่นอน Sony Xperia Z นะ อยู่ในค่าย Sony ก็ต้องมาพร้อมกับโปรแกรมฟังเพลงสุดเทพอย่าง Sony Walkman นะครับหนึ่งตำนานของ Sony ก็การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ก็เป็น Cover Flow จะตั้งหรือจะนอนก็ย่อมได้ ก็เปิดเพลงฟังได้ ใส่หูฟังก็ได้
What a sudden scare, passed awakened by the cold.
เนื่องเพราะมันอยู่ในโหมดของ Walkman นะครับ ก็
Bear this
สามารถปิดหน้าจอฟังเพลงได้เลยนะครับ หูฟังก็เสียบได้
Nice, making my life easy.
นะครับ
Instead of standing here in my doorway freezing, thoughts are
หูฟังเสียบตรงนี้นะครับ
enough sneezing. I
ต้องเปิด
need another
รูออกมาก่อน
I'm leaving.
แล้วก็จะเห็นรูหูฟังด้านใน
Don't feel like coming back. Leave the cold behind.
เอาละดูหนังฟังเพลงเสร็จแล้ว แน่นอน เราซื้อจอใหญ่มาแล้วต้องการเล่นเน็ต เราก็มาดูซิว่าการเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราเข้าอะไรดีแน่ไม่ต้องคิดสิเนาะ ก็ต้องเข้าบล็อกของผมสินะครับ ซีนอนอาร์ต ดอท คอม ไปกันเลยปาดนะอันนี้ต่อ Wi-Fi นะครับ speed สิบสอง เมกะบิต per second นะครับ True Move เอ่อ True Online เหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาดูบล็อกนะครับ บทความรีวิว Sony Xperia Z นะครับ ในเรื่องของรูปภาพกันดีกว่าว่า บทความที่รูปเยอะๆโดดโหดๆนั้น บนนี้จะให้สภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ความคมชัด ก็โอเคนะครับ การ render หน้าจอทำได้ดีนะครับ ระดับระดับ quad core ตัวนี้ กดโหลดรูปใหญ่นะฮะ อ่า นี่จะเห็นแล้วว่ารูปที่ถ่ายจาก Sony Xperia Z มันดูบนจอ Sony Xperia Z จะเป็นอย่างไร จอละเอียดมากๆนะครับ ต้องบอกว่าโคตรประทับใจเลยครับ ซูมใกล้ๆนะครับ ยังไม่แตะนะครับ ตอนนี้อยู่ห่างจากหน้าจอ เอ่อโทษนะหน้าจออยู่ห่างจากกล้องวิดีโอประมาณ สองเซนเท่านั้นนะครับ จะเห็นเงา กล้องวิดีโออยู่บนหัวเลยนะครับ โอเค การเล่นเน็ตทำได้ดี เมื่อต่อ Wi-Fi นะครับ เมื่ออยู่บนซิมการ์ดก็สุดแท้แต่บุญบารมีนะครับ ของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของท่านเอง อ่ะ ดูรูปที่ถ่ายจาก Xperia Z ผ่านบล็อกไปแล้ว ก็มีหลายๆท่านนะฮะบอกว่ามีความกังวลว่าเห็นเขาว่ามาว่านะ Sony Xperia Z เนี่ยนะ เรียกกล้องช้า ช้าจริงหรือไม่นะครับ ไม่ยาก เราดูใน Task Manager ซิว่ามันมีกล้องหรือยัง สรุปว่ากล้อง กล้องยังไม่เคยเปิดนะครับ เปิดครั้งแรกนะครับ เริ่มแล้วนะครับนะคุณว่าช้าหรือไม่ ตัดสินใจเอาเอง ผมให้แก้ตัวใหม่ นี่เราถือว่าเราเคยเปิดแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ดูจาก Task Manager นะครับ ยังมีกล้องอยู่นะ เรียกกล้องใหม่ เร็วขึ้นเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราจัดการปิดมันซะด้วยการแตะค้างกดปั๊บ delete from list กดใหม่ที่เดิม ปั๊บ ก็จะประมาณ สาม วินาที ช้าหรือไม่คุณบอกตัวเองได้ว่าช้าหรือไม่ แต่สำหรับผมช้า ก็การใช้งานโดยรวมประมาณนี้เนาะ น่าจะพอเห็นภาพกันนะครับ ว่าวิจบวิเจ็ดมีอะไรให้เล่นบ้าง ด้านในนะครับ การเข้าเว็บการดูหนังการฟังเพลง การ browse อินเทอร์เน็ต หาข้อมูลข้อมูล Facebook อ่ะลองดูซิซื้อมาเล่น Facebook เป็นอย่างไรบ้าง ก็ปกติของ Android ครับ พวกนี้จริงๆแล้ว Android ทุกตัวทำได้เหมือนกันเกือบหมด ต่างกันที่ว่าของใครจอใหญ่จอเล็ก ของใครจอสวยกว่ากันเท่านั้นนะครับ จะโหลดเลยโหลดช้านั้นส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับจาก ซี พี ยู แต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คืออินเทอร์เน็ตของท่านเร็วแค่ไหน ตัวนี้ซื้อมาครั้งแรกไม่มี Twitter สามารถโหลด Twitter เพิ่มได้ Instagram ซิไอจง ไอ จี เป็นไงบ้าง ก็ตามภาษา Android นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อะไรสักหน่อย อะไรสักนิด รู้สึกว่าจะไลค์กันเพลินนะครับ ก็ ดูของตัวเองนี่ก่อนมีคนมาไลค์กี่คนน่าดูซิว่า Xperia Z ผมมีคนมาไลค์สามสิบเก้าคนเองนะครับ ก็ สงเคราะห์กันหน่อยนะครับ สามารถไป follow ผมได้ที่ Instagram นะครับ Sinon Art เช่นเคย อ้าว เสร็จแล้วยังไงต่อ จุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ ของ Sony Xperia Z ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ไม่เหมือนคนอื่นฮะ คือเมื่อกด Task Manager ปุ๊บ คุณจะมี mini app โผล่ขึ้นมา mini app คือ mini จริงๆนะครับ กดขึ้นมา ก็จะได้ตัวเล็กๆ เพื่อให้จะใช้งานง่ายๆ อยู่หน้าไหนก็ได้นะครับ อยู่ในแอปก็ได้อะอยู่ใน Facebook อะเกิดเพื่อนคุยกันบน Facebook อยากคิดเงินอะกดเครื่องคิดเลขขึ้นมา ไม่เอาก็เปลี่ยนเป็นกระดาษโน้ตก็ได้นะครับ สามารถกด เพื่อลงเพิ่มได้ก็คือ install app นะครับ หรือว่าเข้า Play Store install ก็คือแอปที่เราติดตั้งไว้แล้วนะครับ Play Store คือเราก็พาเข้าไปดาวน์โหลดจาก Google Play Store นั่นเอง ซึ่งก็จะมีให้เลือก อยู่พอสมควรนะครับ ไม่มากไม่น้อยแต่เพียงพอต่อการใช้งาน อ่า จากนั้นล่ะ เล่นเกมดูไหม แน่นอนนะครับ ซื้อมาก็ต้องเล่นเกม เราจะเอาเกมเบเบไหม Temple Run อ่ะอ่ะ Temple Run หายไปไหนล่ะ อ่ะ อยู่นี่ครับ Temple Run ภาคสอง ก็ประมาณ เจ็ดวิผ่านไปนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ถือว่าโหลดเร็วนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ เราลองมาดูซีรอนอาร์ตนะครับ โชว์ตกเขานะฮะ โอ้เล่นได้นานหน่อยนะครับ ยังไม่ตายนะครับ สงสัยจะรีวิวด้วยเกมนี้บ่อยนะฮะ บ่อยจน เรียกว่าเริ่มจะมือโปรขึ้นเล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวใครว่า Temple Run จะไม่เทพพอ เอาเกมหนักๆมาให้นะครับ จาก อ่ะ ก็มาลองกับ Real Racing ภาคสามนะครับ จากค่ายเกมชื่อดังนะครับ อี เอ Games ดูกันว่าโหลดนานแค่ไหนนะครับ เกมหนักๆแบบนี้ โอเค กราฟิกสวยนะ แล้วยิ่งมาเล่นบนจอ Bravia นะครับ Bravia Engine ของ Sony เนี่ย เรียกว่าสะใจมาก เราเริ่มกันเลยไหม ตรงนี้ฮะ แต่เบรกนะครับ ก็ <coughs> ขอตั้งสมาธินิดนึงนะครับ โอเค เขาให้เราซ้อมก่อน ไม่ต้องซ้อมเยอะจะเล่น จะเล่นเป็นแล้วนะครับ โอเค เห็นว่าเป็นเกมนักเล่นบทโหดนะครับ ชนได้ชนเอานะครับ แต่ชีวิตจริงทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถมันแพงนะ เสียดายรถนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับการเล่นเกมนะครับ กราฟิกสวยงามภาพที่ได้โอเคนะครับ ก็ จุดหนึ่งซึ่งหลายๆคนกังวลนะครับ คือความร้อนของเครื่อง บอกได้เลยว่าเท่าที่ถ่ายวิดีโอรีวิวมานะครับ ตอนนี้เนี่ย ร้อนร้อนแบบร้อนเลยครับ ถ้าตอนนี้เอาใส่กระเป๋ากางเกงเกงนะครับ ก็อาจจะมีแรงการอุ่นคลายหนาวได้พอสมควร แต่เผอิญตอนนี้บ้านเราหน้าร้อน อาจจะไม่เหมาะจะต้องวางไว้ให้มันเย็นก่อน ส่วนที่ร้อนนะครับของ Xperia Z นะครับจะเป็นท่อนบนทั้งด้านหลังและด้านหน้าจะร้อน ด้านล่างจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ด้านบนนี้จะเป็นพิเศษ ช่วงนี้ ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องวิจารณ์อะไรกันมากนะครับสำหรับผมวิดีโอรีวิวมันตอบโจทย์ชัดเจนบทความทดสอบกล้องถ่ายรูปมีภาพที่ถ่ายจาก Xperia Z ให้ดูแบบชัดเจน ใครชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ ตัดสินใจเอาเอง แต่อย่าลืมว่าเดือนเมษายนนี้นะครับจตุรเทพ Android จุติ สี่ รุ่นด้วยกัน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจจนกว่าคุณจะอ่านครบทั้ง สี่ รุ่น ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ